เดี๋ยว โอ้ เก็บดอกไม้แล้วครับ เอาได้ไปแต่ที่มื้อนี้
ถึงขั้นต้องเก็บดอกไม้
ธูปเทียนดิ ไหวแม่ยะนางแล้วครับ
ไปซื้อธูปกับเทียนหน่อยนะไป
เลย เก็บดอกไม้ธูปเทียน
โอ้ย
ไหวแม่ยะนาง
บ่ได้ตัวกับพวกมันไปซื้อธูปกับเทียนหน่อยหมด
เอ้
ธูปห่อหนึ่งเอาธูปสองห่อเทียนหน่อยห่อหนึ่งเทียนใหญ่กองหนึ่งไป
เอ้ เออ
อ่ะ เธอ เราขาวคนหน่อยเหรอ
เราขาวน้ำดิ
เอาถ่ายคลิปไปอยู่
เราบ่เอา เอา
กับบ่เบิ่งแน่เนาะ
เอาถ่ายคลิปไปอยู่เอา
แม่ยะนางก็สิ
บ่มาเอาไหมเอาไหม
เมาอีกแล้วกัน
เอาน้ำอารมณ์เราบ่เอา
เออ
เดี๋ยวมาเราเอาหัววัวเอาหัววัวมือหลังเกี่ยวได้ก่อน
เออ
โทรนำแล้ว
เฮียรับว่ะ
ยายโทรมา
แกตัวมา
เจ้าของมาเข้ามาเหรอ
อืม
ที่ว่าอะไรวะ
เซ็นรถอยู่ไม่ใช่เซ็นอยู่ที่ว่าจังไดวะ
เรียนอยู่
ไปไป เออถ้าฝนตกกับบ่ได้เกี่ยวเท่านั้นแหละ
บ่ตกดอกคนอยู่ใส่ตกเลย หายเจอหายเจอหายชับเจอ
เห็นรถอยู่
เออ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  แบบนี้แหละ โอ้ยังหลายแท้
ตัว สับเหลือเจ้าเคยกี่ตัววะ
บ่
เจ้ามีรถเกี่ยวอีกแล้วเจ้าสิตัวบักคักเลยดิ
ต้องตรงต่อเวลาเนาะ
กับมืออื่นด้า
บาปเด้อปงอาบัติเด้อตัวนี้
นับดอกไม้ครบเมื่อไหร่อาจารย์
โอ้
หาเด้อหาเด้อสามแล้ว
สามหรอ
สอง
สอง
สี่ตัวน่ะแม่นบ่
ได้สองคู่แล้ว โอ้ยอาจารย์นับดอกไม้ฮอดครบหาคู่แล้ว
สามเนาะ
สาม
อ๋อ สี่
สี่ โอ้โหเก็บมา
โอ้เกินเกินเกิน
เรียบร้อย
แถมบ่ได้ดิ
แถมบ่ได้แถมบ่ได้ อ๋อ
ดอกไม้พร้อมครับเหลือธูปเทียน
ของมึงพี่มึงมีทะเลนะมึง
ไปเถอะไป
เจ้าบอกไปหาเส้นเหลือมา
เทียนนี่ซื้อมาถือได้
โอ้ยธูปเทียนมาแล้วครับน้ำหวาน
ไอ้เนี่ย
เทียนห่อหน่อยเดี๋ยววะ
ได้
เออคือ
เออทั้งหน่อยทั้งไงเหรอ
เออ เออตามสั่ง
เนี่ย
บ่ได้วายร้ายปานนั้นนะ
นะโม
มึงต้องไปยกคู่
อ้าวไหนโทรศัพท์
มึงต้องยกคู่อาจารย์มึงต้องบอกแม่นั่งบอก
<laughs>
บ้านนี้ตัว
บอกผู้สอบนี่
เออ
เจ้า สับเปลือเจ้าต้องไหวผู้ไหวไหวสร้างดิสร้างคนในเจ้าสู้ได้ดิ
อหย่าง
ต่างแห้ง
เขาบ่ต้องขยายปาก
แล้วยังขยับ
เขาขยายเงียบเอา
ติงซิง
พี่เนาะมันเอาเข่าถึงได้ผีมากมันไม่เหยียบอ่ะ
เออ นี่แต่เก่ามันก็เหยียบอยู่บ่มันก็
ใช่แล้วยังนี่
จะบอกถามเกียรติ
ฮะ
ผมเชื่อมเพิ่งเลย
ไปใส่ เอาไปใส่หาไปไหน
อี เจ้าสิเสื่อมยังอันอันนั้นแป๊บยังอัน
แอบเอาเทเลอร์แอบเทเลอร์ครับใส่หางเทเลอร์
กับไฟเข้าไปใส่วะ
มึงเดี๋ยวกูไปนั่งอยู่
ไป
มึงเดี๋ยวกูเราเกี่ยวไปนั่งอยู่
ไปแล้วเนาะเบิ่งคำเลย
เอาเปล่าเร็วๆเนี่ยอาจารย์
พระกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ
ได้เส้นนั้นเส้นนี้
ลูกว่ามันหนีไหม
จนเที่ยงเขาท่านเกี่ยวอยู่
ลีลาแต่เด้บัดนี้สิออกไปเกี่ยวบัดนี้ฝนตกอีกค่ำอีกตาย
เออ อีกถือได้อีก
เออ
สวยดีวะ
อ๋อ ได้เวลาได้เวลาแล้ว
เขาครูฮักไปเกี่ยวเขานี่อยู่หรอเขาได้อยู่เบังซอยได้บัดนี้
ได้เวลาอันสมควร
ลีลาอาจารย์เนาะ
ควรบ่ควรให้ดังไฟอูดเอา
นะโมตัสสะเกี่ยวได้ก็เกี่ยวเกี่ยวก็ไม่ได้ก็เอามาซ่อม
ขับมันยางกลับได้แค่แน่อยู่เด้
นี่นี่นี่เอานี่ไปตั้งก่อน
ลงไปไปข้างหน้าเลย
เออ
มานี่มานี่
เอา
คะแนนจัดฉาก
รักษากันยังดี
เออของแท้เนาะ
สร้างภาพแผนกสร้างภาพด้วยนี่
ไปส่งมา ไปจะปากไปถึงรถไฟมันเด้อ
เด้เอินเล่าเนี่ย
พันไรพ่อกูต้องเอาหลายดอก
เอาละครับ
ว่าคันยูนี่
พันลุมอุ้มที่ลูกดาวนี่
จะติเสีย
เอ้ยได้
มันบ่ได้ได้นี่มันบ่ได้ได้นี่นี่นี่ได้นี่
งานถนัดครับ งานถนัดแกส่งนี่แหละ
อันเรื่องนี้ก็ไปเถียงมัน
เจ้าว่าไหวให้เกี่ยวได้จะโดนวิ
ไหวให้น็อตหลุด
อืม
มันรวมอยู่กับให้มันแน่นน็อตเราจะไปขันมัน
ขังอยู่แล้วเนาะรุ่นนี้
เออเออเออคนคน
หล่อ
แม่ไปนั่งกินตั้งหงเซยเลยน้าลูกมาปล่อยไว้
มันก็มา
<laughs>
มันมีคนเลี้ยงอยู่เด้อยู่นี่
ต้องต้องเลย
มึงไห้เลยยิงมันไห้เลย
ต้องก็ต้องไปหาแอนต้อง
อ๋อ
เอา
เออไม่ว่าเวท
ถือกบ่นั่นน่ะ
ไม่ก็เบิด
นับถือว่าล่ะ
หรือ
บ่เป็นหยังก็สิเอาไว้ซื้อเลขบ่บ่จะเอาสำนันเอาเอาเอา
โอ้นั่น มื้อนี้เลขออกนำครับ
เพราะว่าเบิ่งเลิกงานย่ำดีบ่มื้อนี้ล่ะค่ะมื้อนี้วันรวยค่ะมื้อนี้ออกเกี่ยวค่ะก็เลยว่า
เกี่ยวเขาคล่องมันนี่คือเลขน้ำซับเปลือรวย
หกเก้าหกเจ็ดเด้อหกเจ็ดหกเจ็ด
มื้อนี้มื้อรวย
หกเจ็ด
หกเจ็ดครับ
หรือเจ็ดเก้าก็ได้มันหกกับเก้ามันกลับหัว
อ๋อ
เก่า
บ่ถือ
คำบ่ถือก็เมารถมาเผาเฮียนสัปเหร่อเลยครับ
เอารถไปเหยียบหำครับเลย เนาะ
ชื่อ
เอาจริง
เอาจริงแล้วมัน
ชื่อเลย
เอาจริงแท้ๆมื้อนี้
เอาพันหนึ่งเลย ลงพันหนึ่งเลยก็ถือกับทางมัน
เกี่ยวกับ
อ๋อ
ซิมซิมมึงก่อนบ่
โอ้ยอยู่ว่า
อันนี้ของแม่ยานาคอันนี้ของโยมมาดิ
เอ้ย
จมเห็นได้ยินเสียงอยู่
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
แห้งๆ เนี่ยเบียง
จะบอกว่าที่มันหลงตัวเนาะ
ธัสสะ โอ้ยมาไกลแต่เนาะ
อืม
เอาตัวเด้อมื้อนี้ มื้อนี้วันหยังวะวันจันทร์เนาะ
มันจันจันทร์ที่หนึ่ง
วันจันทร์
เอาตัวเด้อมื้อนี้วันจันทร์วันที่หนึ่งเลิกงานยามดีเจ้าที่เจ้าทางผู้เป็นใหญ่ แม่นางธรณีปกปักรักษาพื้นดินแผ่นฟ้า ทุกองค์ผู้ปั้นน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ แม่ทางธรณี แม่ย่านางผู้ปกปักรักษารถคันนี้อยู่ใหญ่ลงไปแต่มือ เอาลงไป เนาะมือดื้อมือหยังเจ็บปวดอันใดอันใดบ่ถูกบ่ต้องกะให้อภัยลูกหลานอัญเชิญขึ้นมาอยู่รถคือเก่าให้รถดีเกี่ยวเขาคล่องๆหม้องใดบ่ให้เสียกะอย่าให้เสีย
อืม
หม้องใดบ่พอเสียกะอย่าเสีย หม้องใดเสียแล้วก็ให้มันใช้ได้
อืมให้มันดีไป
อืม
เออให้มันดีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าที่เจ้าทางผู้ปกปักรักษาอยู่หม้องนี้นำกันเป็นสักขีพยานอ่าไปเกี่ยวเขาหม้องใดก็ให้คล่องๆงานหลายๆฝนอย่าตกห่ำ
อืม
มื้อนี้ก็อย่าตกตกมื้อแลง
ได้แต่เงินสดว่าซี่เนาะ
ให้ได้เงินสดอย่าได้เงินเส้นก็ว่าหม้องใดก็ว่าเกี่ยวว่าซั่น อ่าให้งานหลายๆขอคิวไว้ผู้ใดก็รอผู้ใดก็ท่า อย่าให้หนี
อืมเอฟ ซี ก็ท่าเบิ่งเนาะ
ลูกหลานไป เออปกปักรักษาลูกหลานน่ะสิเฮ็ดสีเฮ็ดหยังให้ใหม่ อ่าปีนี้หักคล่องแคล่วคล่องไวเกี่ยวดีบ่มีเสียได้ตามเป้าอ่า
เป้าเป้านี่ตั้งเป้าไว้เท่าใด
อาจจะมีการเลี้ยงอย่างดี ตอบแทนบุญคุณแม่ย่านาง
ห้าร้อยไร่เออ
บุญคุณแม่นางธรณีแม่โพธิ์ศพผู้เกี่ยวข้าวเก็บกวาดอันใด
ไปยาปากเอ้ยน้ำปลาซอยอยู่ไส้หลาเด้อ
รถลา บ่ดี กะขอให้มันดีเด้อมื้อนี้เด้อสาธุ
สาธุ
มันมันโศกโศกลำลำรวยรวย
อ่า กินเด้อเนี่ยกินนะ
ป้าป้ามี
อืมเอาปักลงที่ดินเป็นสักขีพยาน
เนาะนี่ นี่ละ ตักมังเปียกๆไปเลยอืมนั่นละ
อืม อืมโอ้ยบ่อยู่ตัวนี้ อืม
เอาเอาขี้ดินใส่
โอ้ยคือบ่อยู่อ่ะ
โอ้ยังยำไปยำมาจนแน่นแล้วเนาะ
คักก็รถบดเลยจะว่าอย่างนี้
เย้
เอา
เอ้ยแม่เอามา
เอานั่นละ
อืม
เอา
เอา
นี่ก็ได้
อ๋อ
ด้วย
นี่ละของแท้
มานี่
มันมัน
เดี๋ยวเกี่ยวแท้ๆแล้วมื้อนี้
มัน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 
อย่างไรก็เกี่ยวพี่น้องกันเทวดาเป็นใจ
กูพอออกเบิ่งลูกชายเด้อสิออกมานี่แหละ
ง่ายง่ายเออง่ายยัง
อืม
เออง่ายยัง
เอาคำพูนคำพูน กินน้ำกันเบิดทุกผู้ทุกคนอยู่นี่ละเอ้า
อ๋อ
เรียบร้อย
เน็บเน็บเน็บหามึงเน็บหามึงเน็บ
เน็บเน็บ
นี่เลยครับ
พูนตึงๆเลย
เพิ่งเลย
เลย
มันขึ้นมือ
ยังมีมองขึ้น เอาตั้งหน้าก็ได้
เออหันละขังนั่นละมองมันขัง
เออ นี่ละมองมัน
ละน้องแมน
สตาร์ทเครื่องบีบแต่มาดิ
เอ้ย
แกบ่ดังเลย
ถือว่าไม่มีแต่เว้ยห้องเอาตี
เอาปี๊บขึ้นไปนะมาหนึ่งตัด
เออ
ขอเอา
เออ
พูดกับพูด
อ่ะเป๊กเป๊กขายไอศครีม
เอาปี๊บขึ้นไปนะมันกับไม่ก่อนหนึ่ง
บอเอาเอากระดิ่งไอ้ดมบ่มาหอยไว้นี่
เออ
กิ้งกิ้งกิ้ง
โอเคครับผมก็ ก็สิได้ออกไปเกี่ยวแล้วครับลาได้เลยครับ
อ๋อว่านี่ละพี่น้องนี่จวนละเดี๋ยว
อืม
พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเอาจริงมานี่
เอา จริง ไปสตาร์ทมึงไปสตาร์ทมึง
อืม
ไปสตาร์ทมึง
เดี๋ยวเอาหนึ่งก่อน
มึงไปสตาร์ทมึงคอเวียงคอมึงยังแบบมึงหา
เราติดตามกันคลิปหน้าครับผม
แล้ว
เวียงคอ